กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาที่บ้านโนนแดงครับท่านผู้ชมเนาะ ทาง ตีนเขาพระวิหารครับผม เพราะว่าได้ยินข่าวว่าอุ้ยมีครูบาอาจารย์เพิ่นไหลน้ำตาเทียนให้พี่ให้น้องให้ชาวบ้านถูกกันเบิดบ้านว่าสันเบิดอำเภอถูกมาแล้ว6 งวด 7 งวดฉะนั้นพอเที่ยงได้ยินข่าวก็เลยเดินทางมาเพื่อว่าจะมาสอบถามเบิงเราจะมาส่องเบิงขันน้ำมนต์เอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง แต่ว่าตอนนี้ พระอาจารย์เพิ่นกำลังสันเพลอยู่ครับท่านผู้ชมฉะนั้นเราก็ลองถามมึงกับคุณพ่อเนาะที่เพิ่นเหตุว่าเหตุว่าอยู่นี่ครับเดี๋ยวไปถามเบิงว่า เลขที่ชาวบ้านเพิ่นมาขอมาเบิงนั่นอยู่ตรงไหน แล้วเขาเจ้าได้ หลายๆที่ว่าได้หลายๆหลายๆคนเบิดบ้านเบิดหมู่บ้านนี่ ได้มาจากขันน้ำมนต์ขันนี่แม่นบ่ไปครับท่านผู้ชมไปถามกับคุณพ่อเลยผู้เพิ่นฮู้จักเนาะครับผมเนาะ กราบสวัสดีครับคุณพ่อกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่ออีหยังเนาะพอเที่ยงสิได้บ่ถือเนาะ
คุณพ่อสมบูรณ์
คุณพ่อสมบูรณ์เป็นคณะกรรมการอยู่นี่บ่พ่อ
บ่กับมา เฮ็ดอันนี้เรื่อยๆล่ะ
มาเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าอยู่นี่
ครับ
เป็นแต่ว่าเป็นคนอยู่ในหมู่บ้านนี่บ่ครับ
ครับ เลย มาเฮ็ด
เอาเน็บใส่เสื้อก็ได้พ่อเน็บใส่เสื้อนี่ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตเด้อพ่อเด้อ ขออนุญาตครับผม
ที่ถ่ายเฮาไปทางใดน้อนี่
ไปลง YouTube ครับผม
เอา
คือได้ยินข่าวว่า ครูบาอาจารย์อยู่นี่เพิ่นให้โชคให้ลาภมาจักงวดแล้วก็พ่อ
8 งวด
8 งวด
8 งวดตัวนี้ล่ะ
8 งวดงวดนี่
ครับ
โอ้ได้มาได้7 งวด
ครับ
งวดนี่เป็นงวดที่8
ครับ
งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นได้ตัวใดพ่อ
ฮะ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้ตัวใด
เพิ่นงวดที่ผ่านมาน่ะวังหันก็มัน583
โอ้583ได้3ตัวเลยบ่
เออ
โอ้ยครับท่านผู้ชมได้583มาสั่น ผม
มันหัก ซื้อผู้ละ50ผู้ละ20ผู้ละอันนี้โอ้
ก็ซื้อซ้ำเจ้าของแล้วเนาะก็บ่แม่นว่าสิไปซื้อหลวงซื้อหลายเนาะพ่อเนาะ
ครับ วันนี้เขาก็มาเน้นบัก2442สีหลาย
โอ้ได้ถึง2442นำบ่
ครับ
เพิ่นให้จักชุดครับผม
ฮะ
เพิ่นให้จักชุด
ให้สองนี่
เพิ่นให้583แล้วก็42
ครับ
โอ้ยครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา พอเที่ยงเพิ่งได้ยินครับท่านผู้ชมเพิ่นได้ยินที่เดินทางมาหาป่าอยู่บ้านบึงมะลู่เนาะเพิ่นได้ยินข่าว
หลวงปู่แล้วก็คนอุบล
คนอุบลคือกันบ่โอ้เพิ่นมาอยู่นี่โดนบ่ครับผม
ครับ อยู่กำลังปีนี้ละพรรษานี่ละ
หลวงปู่บ่ครับ
ครับ
ผู้เพิ่นไหลน้ำตาเทียน
ครับ
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะคือได้ยินข่าวว่าชาวบ้านถือกันเบิดบ้านนี่บ่พอ
<laughs> บ่ถือแต่หลักหัวเขา
บ่ถือได้หลักว่าโอ้ยครับท่านผู้ชมก็ธรรมดาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า
ครับ
มันเป็นงวดที่7นะครับงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่7เนาะพ่อเนาะ
ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่8กับแม่นของพ่อละวายอยู่คันงวดที่5ที่6ที่7ปานนี้บ่ถือแต่ลักหัว ตามที่พระเที่ยงเคยเว้าล่ะครับท่านผู้ชมว่ามีคุณน้าท่านหนึ่งเพิ่นถูกรางวัลที่1แล้วเพิ่นมาขอเอาจากนี่ล่ะครับงวดที่ผ่านมา
อ่า
เพิ่นได้3โตนี่ล่ะครับเต็มๆเลยได้400,000 500,000ว่าซั่นพอเที่ยงได้ยินข่าวเนาะ
ครับ
ได้ทั้ง3ตัวได้ทั้ง2ตัว
โอ้
งวดนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วบ่พ่องวดนี้
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้วแม่นบ่ตามที่หลวงปู่เพิ่นบอกคนว่าเพิ่นได้ตัวใดเอาถามพ่อก่อน
เราหยอดใส่ โอ่งนี่ล่ะ
โอ้นี่บ่ครับ
ครับ
นี่ครับจะอยู่ในโอ่งน้ำมนต์นี่ครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
แต่ว่าคือได้ยินข่าวว่าหลวงปู่เพิ่นบอกอยู่เป็นตัวเพิ่นก็บอกอยู่
บ่บอกเป็นโต
บ่ได้บอกบ่
บ่
มีแต่คนเบิ่งเอาบ่
ครับแล้วแต่ดวง
เอาสั่นผมถามท่านพ่อเนี่ยงวดนี้ที่พ่ออยู่กับนี่ได้ยินคนว่าได้หลายเขาเจ้าเห็นเป็นตัวใด
เปิดให้เบิ่งก็ว่าเห็น803กับ72
803กับ72
ครับ
803ครับท่านผู้ชม803กับ72ที่หลายๆคนมาเบิ่งแม่นบ่พ่อเพิ่นว่าจะเห็นเป็นตัวนี้แม่นบ่
ครับ ครับ
เนาะ
เว้าเสียงเดียวกันเบิด
แม่นบ่ครับ
ครับ
แสดงว่าคนมาหลายที่แต่ละมื้อนี่แม่นบ่พ่อ
หลาย
เป็นโชคดีของท่านผู้ชมแฟนช่องนะครับผมที่พอเที่ยงเดินทางมาเห็นวัดเพิ่นเนาะเพราะว่ามากับป่าเพิ่นก็ถือว่าคล้ายๆว่าคนเคยไปเคยมาอยู่แถวนี้เพิ่นก็เลยฮู้ งวดนี้803กับ 72แต่ว่าปู่เพิ่นบ่ได้บอกแม่นบ่ครับ
ครับ บ่
เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นให้เบิ่งเอาเอง
ให้เบิ่งเอาเอง
ปู่เพิ่นจะเฮ็ดทุกวันพระบ่คะที่ได้ยินมา
บ่แล้วแต่มื้อ
จะเพิ่นจะเฮ็ดเฉพาะมื้อใดพ่อ
ถูก บ่มัน ถูกมื้อมันจั่งซี้เราก็เฮ็ดคันบ่ถูกมื้อก็ บ่เฮ็ด
โอ
บ่เฮ็ด้เลย
แม่นสิต้นวิกะสร้างว่าจะถูกมื้อดีของเพิ่นนั่นเพิ่นจะเฮ็ดเลยแม่นบ่ครับ
ครับ
อ๋อบ่ได้เกี่ยวว่าวันพระวันเจ้า
บ่
เพิ่นจะมีมื้อของเพิ่นเฮ็ดบอกง่ายๆซะ
ครับ
มันจะเป็นมื้อที่ว่ามื้อสันวันดีของเพิ่นนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าครูบาอาจารย์นี่มันก็เป็นเรื่องจังซี่อยู่แล้วล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
ย้านเรามาโอ้ย้านเขามาวนเรานี่ล่ะ เดี๋ยวนี้
ไผสิมาวน
จักแล้ว บ่หาแม่เลขมาวนก็โอ
มั้ นบ่มีดอกคน ข้างเทื่อเขาซื้ออยู่น้ำออนหลอกออนไลน์เขาอยู่น้ำออนหลอกออนไลน์อยู่น้ำสื่อผลให้เขาหาสื่ออันสลากกินแบ่งผลที่เขาทำได้นี่หันเขาก็ได้น้ำสลากกินแบ่งได้พอ
วันนี้ พวกเขาส่งโอ้พวกเขาซื้อทั้งอีหยังนั่นทั้งออนไลน์หรือทั้งหยังนั่น
ทั้ง แม่น
บ่ได้พ่อคน ถือแม่โกง
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เราต้องหาฉลากกินแบ่งเก็บไว้803กับ72เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าได้ยินนั่นล่ะว่า72นี่รู้สึกว่าเลขตัวนี้จะโอ้ ผู้ใดเห็นอยู่หม่องใดเขาเจ้าก็เก็บเอาจนเบิดนะครับท่านผู้ชม เนาะ ไปพ่อไปพาไปเบิ่งเนี่ย มากันมาครับท่านผู้ชมนะไปเบิ่งตัวเลขนำคุณพ่อแล้วเนาะ
โอ้ย
ที่ว่าปู่เพิ่นเฮ็ดไว้ครับท่านผู้ชมเพิ่นว่าปู่ก็เป็นคนจังหวัดอุบลคือกันกับพ่อเทืองว่าซั่น เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะที่พาส่องเบิ่งคักๆครับท่านผู้ชมเนาะ
เบิ่งเอา ถ่ายเอา
ชัดเจนเนาะ
ครับ
ชัดเจนไม่แห้งแม้ตัวนี้ งวดนี้ชัดเจนแห้ง ตามที่พระเจ้าได้ยินว่าบางครั้งนี่จะบ่ชัดปานนี้ได้อันนี้ชัดเจนแห้งครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ
เห็นชัดเนาะ
ชัดเจนบ่ครับท่านผู้ชม พอเที่ยงว่าเห็นชัดเจนคือจังชาวบ้านเพิ่นว่าได้ครับท่านผู้ชม
803เนาะ
803แต่ว่าเลข0ผัดต่อมาใส่กันเนาะคล้ายๆต่อมาใส่หัวเลข2แหม แต่ว่าก็เลข7ก็แน่นอนชัดเจนอยู่ดอกแม่นๆอยู่ครับท่านผู้ชม80372เนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดเป็นงวดที่8ที่ตามคุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนในพื้นที่เนี่ยแหละครับบ่ได้เป็นคณะกรรมการเป็นคนในพื้นที่ แต่ว่าเพิ่นก็คุกคีอยู่นี่มาสร้างวัดสร้างว่าซอยปู่เนาะซอยครูบาอาจารย์
ระวัง723
ใจกว่าป่ะ
ระวัง723มันต่อมา
เออแล้วแต่สิหมุนเอา
แล้วแต่สมุนได้นั่น
มันต่อกันที่บ่ป่าบ่
เป็น23ทีนั่น
มันจังหนึ่งบอกจังหนึ่งก็คือความป่าว่า723ว่าซั่น เบิ่งซอยกันครับท่านผู้ชม แต่ว่าส่วนมากคนที่เขามาเบิ่งนี่เพิ่นจะว่าเป็น803แม่นบ่พอ803กับ72แต่ว่าป่าว่าระวังเป็น723เด้อมันต่อกันเพิ่นว่า เห็นบ่ครับท่านผู้ชมนี่จะต่อมานี่จากเลข3นี่มานี่723จังซี่ก็คือความป่าอยู่เด้80เบิ่งต้องตีโจทย์ดีๆนะครับท่านผู้ชม มันเป็นโชควาสนาแต่ละคนเฮาเนาะ อย่างผู้เพิ่นได้ 400,000 500,000 เพิ่นก็เบิ่งเอาจากนี่ล่ะครับที่เพิ่นได้เป็นหา หยังก็583 538อิหยังเพิ่นนี่ล่ะกับ42งวดที่ผ่านมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ลองพิจารณาเบิ่งครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นให้ท่านผู้ชมทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณา ให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับผมเนาะ ตามที่พ่อเทืองเคยไปติดตามมาน้ำครูบาอาจารย์นี่ก็มีครั้งหนึ่งที่ไปหาปู่หนึ่งเก่าเพิ่นไหลน้ำตาเทียนแต่ของเพิ่นจะบ่ไหลแบบชัดเจนแนวนี้ แล้วเพิ่นก็จะเขียนให้คนเบิ่งนี่จะเบิ่งยากแห้งครับของปู่หนึ่งเก่านั่นแต่ว่าของเพิ่นเขาอยู่ตอนช่วงที่พ่อเทืองไปหาไปขอโชคขอลาภกับพี่กับน้องมาเอากับปู่หนึ่งเก่ามาให้พี่ให้น้องนั่น ปรากฏว่าเพิ่นเขา3งวดซ้อนเลยครับ งวดนั้นคือกัน3งวดซ้อน แต่ว่าถามคุณพ่อเพิ่นแล้วว่า ปู่ท่านนี่เพิ่นมาจากอุบล บ่แม่นปู่19ครับผมจะเป็นคนละองค์เนาะ
เพิ่นมาแต่ไสบ่ได้
มาจากอุบลว่าซั่นแม่นบ่เนาะพ่อ
บ้านอิหยังบ้าน ปะอ้าวหรือบ้านอิหยัง
โอ้บ้านป้าอาว
แม่นบ่ฮู้ว่าล่ะบัดนี้
บ้านป้าอาวฮู้จักอยู่
โอ้ทางฝาก
ทางสิไปเครื่องใน
เออ
เออๆๆมาแต่พุ่น
เอาเดี๋ยวพอเที่ยงสิซูมให้เบิ่งให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งชัดๆเนาะครับผมเนาะก่อนเราจะปิดคลิปเนาะเบิ่งกันชัดๆครับผมว่าท่านผู้ชมตีคือกันกับชาวบ้านเพิ่นมาเห็นหรือบ่ครับผม80372แต่บอกไว้ว่าระวังเป็น72380จังซี่ก็ได้เด้ มันเบิ่งจังหนึ่งคือยังเลข0คล้ายๆเลข9ก็คือครับท่านผู้ชมแล้วแต่ท่านจะพิจารณาเอง
แล้วแต่สิหมุนใส่กันเอา
เนาะพ่อเนาะ
เออ
80372หรือว่า723089
บ่รู้คือกัน เออ อะ ปิด
ท่านผู้ชมทั้งบ้านเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกพี่บอกน้องในเด้อครับท่านผู้ชมเพราะว่าแต่ละคนเราอาจจะเบิ่งบ่คือกันเนาะ
แล้ว อืม
อย่างพอละวานล่ะที่ชาวบ้านเขามาเบิ่งอยู่นี่เพิ่นจะเห็นเป็น803กับ72แต่บอกไว้เพราะว่าระวังเป็น723กับ80จังซี่นะหรือว่า89 <laughs> ก็ลองเบิ่งครับท่านผู้ชม งวดนี้เป็นงวดที่8ครับผม ได้มาแล้ว7งวดงวดที่ผ่านมาได้3ตัวตรงแล้วก็ได้ถึง42พร้อมครับผมท่านผู้ชม เป็นวัดป่าครับวัดป่าน้อยๆบ่ใหญ่ดอกครับ เพิ่นอาจจะมาซอยเฮ็ดซอยสร้างก็ได้ปู่เพิ่นเดินทางมาจากอุบลอาจจะมาซอยเฮ็ดซอยสร้างทั้งบ้านโนนแดงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะให้เจริญรุ่งเรืองฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมก็ลองไปเบิ่งครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นบุญเป็นวาสนาของแต่ละคนเฮาเนาะเพื่อว่าได้โชคได้ลาภนำเพิ่นเพื่อว่าได้ซอยปู่ซอยครูบาอาจารย์ได้เฮ็ดได้สร้างวัดสร้างว่า เนาะครับผมเนาะ เอาคงจะชัดเจนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะท่านใดเบิ่งว่าท่านก็แคปหน้าจอไปเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงจะ ขอปิด คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แต่ว่าก่อนจะปิดคลิปเราจะไปถามคุณพ่ออีกจักน้อยครับผมเนาะ คุณพ่ออีหยังก็ละลืมชื่อละเมื่อกี้นี่บอกไปในหันก็ลืมชื่อ
พ่อ สมบูรณ์
คุณพ่อสมบูรณ์เนาะ
ครับ
คุณพ่อสมบูรณ์นี่เป็นคนอยู่กับพื้นที่นี่แม่นบ่
ครับ
งวดนี้คุณพ่อจัดไว้แล้วบ่งวดนี้
โอ้ยบ่ได้เลย
บ่ได้เลยแม่นบ่เป็นจังได
บ่ครับ เขาส่งเงินคืน
เขาส่งเงินคืน
เออ
เขาบ่รับเลยบ่
บ่
โอ้ย ในบ้านนี่
เออแม่ทางอื่นก็ส่ง
โอ้ทางอื่นก็ส่ง
เออ
โอ้ยน้องครับผม <laughs> ครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณคุณพ่อสมบูรณ์นะครับผมเนาะกราบขอบพระคุณครับผมที่
ขอบคุณค่ะ
ให้ข้อมูลครับผมเนาะเพราะว่าพอเที่ยงก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกการเดินทางมาครั้งแรกก็เลยบ่ฮู้จักอีหยังก็เลยต้องถามกับคุณพ่อที่เพิ่นอยู่ในพื้นที่ครับผมตัวเลขก็ยังคุณพ่อเพิ่นว่าล่ะชาวบ้านเพิ่นว่า 80372 แต่ปล่อยว่าระวังเป็น 80 กับ 723 ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาเองเนาะครับผมเนาะพอเที่ยงมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับแนวทางของฉลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางของ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565ครับผมเนาะนี่มาแล้วครับโชคลาภก็มาหาแล้วบัดนี้
ชุดละ400ว่าซั่น
อีหยัง
สามใบ
3ใบก็400นะ350 400แล้วแต่มันอยู่ไกลก็400คือว่านั่นล่ะ400แลกเงิน18 ล้านก็พอเอาอยู่ตัว
อืม
<laughs> เอาแม่ค่ะบอกให้ฟังในท่านนี้เพิ่นดังแห้งตัวใด
บ่รู้คือกันค่ะ
บ่ฮู้บ่เอาบ่ได้อยู่ในนี่บ่
บ่จ้ะ
อยู่ไส
โอ้ทางอื่นบ่
สารคาม
อยู่สารคาม
โอ้อยู่สารคามบ่
สารคาม
เอานะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงก็จะขอปิดคลิปไปแต่เที่ยงเท่านี้ครับตัวเลขก็ยังที่คุณพ่อเพิ่นบอกไปนะครับผมงวดที่8ครับผม08372 08372
เอาเดี๋ยวถามหลวงตาหรือยัง
ใช่ครับ
หลวงตาเพิ่นบ่ให้ลงเลย
บ่
ยังบ่ทันได้ถามเพิ่นบ่ทันได้ลงอยู่ ลงแต่ลุงนั่นล่ะ